สวัสดีครับ คุณพ่อครับ เห็นคุณพ่อเคยพูดว่า คำคำเดียว แค่สามพยางค์คือ อย่าประมาท สำคัญมาก ขอให้ช่วยอธิบายด้วยครับ
ในอรรถกถาปุณณมันตานีปุตตะเถระ เล่มที่ห้าสิบหน้าเจ็ดสิบแปดบรรทัดสิบท่านอธิบายคำอัปปมัตตา คือปฏิบัติความไม่ประมาทให้บริบูรณ์ ด้วยการไม่อยู่ปราศจากสติ คำว่ามีสติหมายถึงมีสติปัฏฐาน ใช้คำง่ายๆว่าพิจารณารูปนาม พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัส สังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ไม่ประมาทก็คืออบรมเจริญกุศล ทุก ทุกประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสติปัฏฐานการพิจารณารูปนาม นะ ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเจ็ด หน้า หกแปดเก้าบรรทัดหกมีข้อความ จงเป็นผู้ประกอบ กิจทุกอย่าง ด้วยสัมปชัญญะเป็นปกติ คำว่ามีสัมปชัญญะ ชาวพุทธเราส่วนมากไม่เข้าใจ คำว่ามีสัมปชัญญะ คือการเจริญสติปัฏฐาน พิจารณารูปนาม ตรวจสอบความถูกต้อง ได้จากมหาสติปัฏฐานสูตรข้อ สัมปชัญญะบัพ หรือสัมปชัญญะบัพพะ เพราะฉะนั้น เราก็จะต้อง อบรมเจริญ กุศลทุกระดับให้ทาน รักษาศีล อบรมเจริญภาวนาคือสมถะและวิปัสสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสติปัฏฐาน หรือวิปัสสนากรรมฐาน การพิจารณารูปนาม เราละเว้นไม่ได้เลยจะต้องพิจารณาตลอดเวลา ตั้งแต่ตื่นนอน จนเข้านอนหลับไป แต่เรามักจะเป็นผู้หลงลืมสติ ฉุกระลึกศึกษา พิจารณาทันที หลงลืมสติไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ ถูกตรง ตรวจสอบกดมือถือได้ ในจิตตานุปัสสนา มหาสติปัฏฐานสูตร และก็ ขณะเรามีสติก็พิจารณาลงไป ขณะนี้เรามีสติปัฏฐานการพิจารณารูปนาม ก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ ตื่นนอนขึ้นมาลืมตาก็มีสีกับเห็น ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร นะ พอรู้ว่าเป็นโคมไฟ เป็นเพดานห้อง เป็นการรู้ทางใจ ก็พิจารณาลงไป สีเห็นรู้ทางใจ ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ รู้สึกปวดปัสสาวะพิจารณาลงไป ปวดไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชา อยากจะลุกขึ้นเดินไปเข้าห้องน้ำพิจารณาทันทีอยากไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เราเกิดดับ ไหวขาไปพิจารณาไหวรู้ไหวไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ เหยียบแต่ละก้าวมีสภาพแข็งและรู้แข็ง แข็งเป็นรูปรู้แข็งเป็นนาม พิจารณาลงไป แข็งรู้แข็งไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เราเกิดดับ ปฏิบัติอย่างนี้ถูกต้อง เป็นหนทางเดียว ไม่มีหนทางอื่น จะไปท่องคำโน้นคำนี้เป็นผู้มากด้วยการตรึก การสาธยาย ไม่ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ในธรรม พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ ในปฐมธรรมวิหาริกสูตร เพราะฉะนั้น ใครที่ยังหลงงมงายท่องคำโน้นคำนี้ ขอให้เลิกเสียเถอะเพื่อน เพื่อนปฏิบัติผิด นอกจากจะทำลายพระพุทธศาสนา คือคำตรัสสอนของพระพุทธเจ้าแล้วยังกล่าวตู่พระตถาคตประสบบาปมิใช่บุญเป็นอันมาก